พี่แปดต้องจัดการแล้วก็ไล่มันออกไปนะคะ
อายฟังพี่ก่อนนะ แกจะมาใช้ตำแหน่งเลขาท่านประธานอ่ะ ข่มขู่พนักงานคนอื่นอ่ะพี่ว่ามันไม่โอเค
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ดีค่ะ
อยากได้ตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะ
ตัวนี้ก็สวยดีนะคะ
ค่ะ งั้นพี่ขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
ขอโทษค่ะ ค่ะ
อืม ขอโทษนะคะ ตัวนี้ฉันเลือกแล้วค่ะ
แต่ฉันก็ดูอยู่นะคะ ไม่เห็นจะต้องมีปัญหาเลยอะ เมื่อกี้ก็ชนฉันแล้วรอบนึง นี่คุณตั้งใจจะหาเรื่องฉันหรือเปล่าคะ
เออฉันไม่ได้ตั้งใจจะหาเรื่องคุณนะคะ ก็แค่ มาเลือกซื้อเสื้อผ้าเหมือนกัน
แต่ว่าคุณเนี่ยดูเหมือนจะจงใจเดินตามฉันตลอดเลยนะคะ
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าทั้งสองท่านอาจจะมีการเข้าใจผิดกันหรือเปล่าคะ
นี่เกเข้าข้างใคร ฉันเป็นลูกค้าประจำที่นี่นะ
ไม่ได้เข้าข้างใครหรอกค่ะเพียงแต่ว่าฉันไม่อยากให้มีปัญหาภายในร้านนะคะ
ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เราก็แค่มาเลือกซื้อเสื้อผ้าเหมือนกันเท่านั้นค่ะ
ก็ดี ฉันจะไปฟ้องพี่ชายฉัน เพราะว่าร้านเนี่ยอยู่ในเครือบริษัทของพี่ชายฉัน กิโดนดีแน่
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
ไม่เป็นไรค่ะ
เลือกตามสบายเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณก๊อตครับคือผมวันนี้มา เอาน้องสาวผมมาแนะนำครับอันนี้อายนะครับเพิ่งเรียนจบมาอยากจะมาหาประสบการณ์ในบริษัทใหญ่ๆอะครับ
สวัสดีครับคุณอาย เห็นว่าคุณเพิ่งเรียนจบมาแล้วก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะท่านประธาน ไอายต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาสไอายได้ทำงานที่นี่อะค่ะ
ผมว่างานของน้องสาวผมเนี่ยน่าจะเหมาะกับเป็นเลขาของท่านประธานนะครับผมว่าน่าจะเหมาะ แล้วอายเนี่ยเขาเรียนเก่งมากๆเลยครับก็น่าจะเหมาะกับงานนี้
ตำแหน่งเลขาเนี่ยครับเป็นงานที่สำคัญนะครับ และก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วย อีกอย่างก็ต้องละเอียด ว่าแต่คุณอายพร้อมเริ่มงานไหมครับ
พร้อมค่ะ อายมั่นใจแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ อายพร้อมที่จะเรียนรู้งานจากท่านประธานค่ะ
งั้นก็ลองดูนะครับ แล้วก็เริ่มงานวันพรุ่งนี้เลยแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านประธานผมรับรองได้เลยนะครับว่าน้องสาวผมคนนี้เนี่ยจะไม่ทำให้ท่านประธานนั้นผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
อุ้ย
เห็นไหมล่ะ
ดีใจจริงๆอะพี่แป๊ะ
แกก็ตั้งใจทำงานกันละกันฉันบอกแล้วว่าแกทำได้
แน่นอน
ขอโทษค่ะ
นี่เธออีกแล้วเหรอเนี่ยแกเป็นอะไรกับฉันนักหนาเนี่ยฮะ นี่แกทำงานที่นี่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะฉันมาฝึกงานที่นี่หลายเดือนแล้ว
อ๋อเหรองั้นแกก็รู้ไว้ด้วยนะว่าฉันเนี่ยคือเลขาของท่านประธาน
อ๋อเหรอคะ
แกก็ควรยกมือไหว้ฉันสิ และต่อไปนี้เนี่ยนะแกก็ต้องมาเป็นคนรับใช้ฉันด้วย
แล้วทำไมฉันต้องทำแบบนั้นล่ะคะในเมื่อคุณเป็นเลขาไม่ใช่เจ้านายของฉัน
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ ฉันคือเลขาของท่านประธานนะแกอยากลองดีมากใช่ไหม
แล้วทำไมฉันต้องฟังคำสั่งคุณด้วยล่ะคะคุณก็แค่เลขา
นี่ถ้าแกไม่อยากตกงานเนี่ยนะ แกก็เช็ดรองเท้าให้ฉันสิ ไม่งั้นเนี่ยนะฉันจะให้พี่ชายของฉันไล่แกออก
ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นล่ะคะฉันมีงานอื่นต้องทำเยอะแยะถ้าคุณอยากให้ใครเช็ดรองเท้าให้คุณแล้วก็ไปหาคนอื่นนะคะ ฉันไปก่อนนะฉันรีบทำงาน
พี่แป๊ะ อายไม่ยอมนะคะพี่แป๊ะต้องไล่พนักงานตัวดีนั่นออกไปเลยนะคะ
เป็นอะไรอะอายแล้วทำไมแกถึงอยากจะไปไล่เขาออกขนาดนั้นอะ
ก็มันชอบทะเลาะกับอายอะค่ะ แล้วมันยังกล้าเถียงอายอีกนะคะ แถมมันเนี่ยยังทำตัวยั่วโมโหอายทุกวันเลยค่ะอายเนี่ยเป็นถึงเลขาท่านประธานนะคะแต่พนักงานธรรมดาแบบนั้นมาทำท่าทีแบบนี้ได้ยังไงอะพี่แป๊ะต้องจัดการไล่มันออกไปเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนอาย เฮ้ยแกก็พูดอยู่ว่าแกเป็นถึงเลขาท่านประธานและแกจะไปทะเลาะกับพนักงานระดับนั้นทำไมมันไม่เหมาะสมเลย
แต่มันแกล้งอายก่อนนะคะอายเนี่ยเป็นคนไม่ยอมใครอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ถูกลงโทษเนี่ยอายก็ทนไม่ไหวแล้วนะคะ พี่แปะต้องจัดการแล้วก็ไล่มันออกไปนะคะ
อายฟังพี่ก่อนนะ แกจะมาใช้ตำแหน่งเลขาท่านประธานอ่ะ ข่มขู่พนักงานคนอื่นอ่ะพี่ว่ามันไม่โอเค และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดแกมีปัญหาอะไรอ่ะแกก็มาหาพี่มาคุยกับพี่ก่อนพี่จะช่วยแกแก้ปัญหาเอง เฮ้ยไม่ใช่ใช้อารมณ์แบบนี้
แต่ว่า
ไม่มีแต่ทั้งนั้นอ่ะถ้าพี่จะจัดการเรื่องเนี้ย พี่จะจัดการให้เหมาะสมและถูกต้องที่สุดไม่ใช่ จัดการแบบตามอารมณ์ของแกแบบเนี้ย
นี่เกิดอะไรกับโต๊ะฉันเนี่ย ใครมาทำกับโต๊ะฉันแบบนี้เนี่ย
สมน้ำหน้า อยากเก่งนะใช่ไหม นี่แหละ บทเรียน
คุณเองเหรอคะคุณอาย ทำไมคุณต้องทำแบบนี้คะ
ก็ใช่ไง ก็เธอกล้าอวดเก่งอวดดีกับฉันไง แล้วยังจะมีหน้ามาถามว่าฉันทำทำไม
ถ้าเป็นแบบเนี้ยฉันจะเอาเรื่องเนี้ยไปฟ้องท่านประธาน
ใครจะกล้าทำอะไรฉันล่ะ ฉันเนี่ยเป็นถึงเลขาท่านประธาน แล้วก็มีพี่ชายเป็นผู้จัดการใหญ่ เธอหรือฉันกันแน่ที่จะตกงานน่ะ
นี่มันอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
พี่แปะ ก็เยพนักงานคนนี้มันแกล้งอาย พี่แปะต้องไล่มันออกนะคะ
คุณแป๊ะคะ ดูสิคะเนี่ย คุณอายอะทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
อาย ทำไมสภาพเป็นแบบนี้ โต๊ะเละเทะไปหมดแล้วเนี่ย
พี่แปะต้องไล่มันออกนะคะ ถ้าพี่ไม่ทำเนี่ย อายจะไปฟ้องท่านประธานเอง
ใครจะไล่ใครออกเหรอครับ
ท่านประธานคะ พนักงานคนนี้แกล้งอายค่ะ ท่านประธานต้องไล่ออกเลยนะคะ
อาย พี่ว่ามันเกินไปแล้วนะ
พี่จะไปเข้าข้างมันทำไม มันไม่ยุติธรรมเลยนะ
ไอ้ เธอไปทำอะไรคุณไอหรือเปล่า
พี่ก๊อตคะ ไอไม่ได้หาเรื่องคุณอายเขาเลยนะคะ มีแต่คุณอายอะมาหาเรื่องไอก่อน
เดี๋ยวนะคะ ทำไมเธอถึงเรียกคุณก๊อตว่าพี่
อาย แกไม่รู้หรอกเหรอว่าคุณไอซ์อ่ะ เป็นน้องสาวท่านประธาน
อะไรนะ พี่แป๊ะ คืออายไม่รู้อะค่ะ ว่าคุณไอายเป็นน้องสาวของท่านประธาน คืออายขอโทษนะคะ
คุณไอซ์ครับ ผมต้องขอโทษจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็ผมต้องขอโทษคุณก๊อตด้วย และผมสัญญานะครับ ว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่แป๊ะ คุณอายคงไม่รู้ว่าไอเนี่ยเป็นน้องสาวพี่ก๊อต เพราะไอมาฝึกงานแค่ตำแหน่งพนักงานธรรมดา ผู้ไม่รู้เนี่ยย่อมไม่ผิดนะคะ แต่คุณอาย ไม่สมควรที่จะเป็นเลขาของพี่ก๊อตต่อไปค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วผมจะหาคนมาแทนตำแหน่งนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ
ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้ว ผมขอไปประชุมต่อกันนะครับ ไปไอ้คุณแป๊ะครับ
ครับ
ฝากจัดการเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ได้ครับท่านประธาน
พี่แป๊ะทำยังไงอะ
แกหาแต่เรื่องอ่ะ บอกแกแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ป้าพรจะรีบไปไหนมานั่งกินกาแฟก่อนเร็ว
มีอะไรนะฉันรีบ
เออมานั่งก่อน ไอ้ป๊อปปี้อ่ะลูกสาวป้าคบกับไอ้โด่งคนขายของเก่าเหรอป้า ฉันเห็นนะเวลามันไปไหนนะกระหนุงกระหนิงกัน
แล้ว แกไปเห็นที่ไหนเหรอ
โหยป้าทุกที่ป้าอยู่แต่บ้านจะไปรู้อะไรระวังนะป้าจะได้ลูกเขยอ่ะเป็นคนเก็บขยะ อีกอย่างผู้ชายตั้งเยอะแยะอ่ะ ทำไมไปสนใจลูกจ้างกระจอกกระจอกอ่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วป้าขอตัวกลับก่อนนะป้ารีบนะ
เอา จะรีบไปไหนอยู่ก่อน
ฉันมีธุระ
เอาฉันจะเลี้ยงกาแฟนะป้า
นี่ยายป๊อป แกแอบไปคบกับไอ้ดง ลูกจ้างร้านรับซื้อของเก่าตั้งแต่เมื่อไหร่
ใครบอกแม่อะ
ใครบอกก็ช่างเถอะฉันรู้มาก็แล้วกัน ทำไมแกตาต่ำอย่างนี้นะ ผู้ชายดีๆรวยๆทำไมแกไม่ชอบ
แล้วแม่รู้ได้ไงว่าพี่โด่งเขาไม่ดีอ่ะ
ก็เพราะมันจนไง มันจนมันไม่มีเงิน แล้วมันก็ไม่เหมาะกับแกด้วยนะป๊อป
ความจนความรวยมันไม่ได้วัดว่าใครดีใครเลวนะแม่ แล้วอีกอย่างพี่โด่งเขาก็เป็นคนดีขยันทำมาหากินอีก
นี่แกจะรักมันมากเกินไปแล้วนะ ต่อไปนี้นะแกห้ามคบกับมันอีก ส่วนเรื่องผู้ชายอ่ะเดี๋ยวฉันจะหาให้แกเอง
แม่ พี่โด่ง แม่รู้แล้วนะว่าเราคบกันน่ะ แม่บอกให้ฉันเลิกกับพี่ แต่ฉันไม่สนใจหรอกนะ เพราะฉันรักพี่ไง เราก็ไม่สนใจด้วย ว่าจะยากดีมีจนขนาดไหน
ป๊อป พี่ขอสัญญานะ ว่าพี่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่ออนาคตของเรา
เราจะสู้ไปด้วยกันนะพี่ ช่วยเก็บขยะ
ก็ไม่ต้องทำหรอกเดี๋ยวพี่ทำเองนะ
ยายป๊อป แกเป็นอะไรอะ
หนูท้องจ้ะแม่
ท้อง งานหน้าไหมล่ะทีเนี้ย แล้วเด็กในท้องเนี่ยเป็นลูกไอ้โด่งใช่ไหม
จ้ะแม่ หนูขอโทษนะ
แล้วถ้าเกิดคนอื่นเขารู้เนี่ยฉันก็อายเขาไปทั่วเลยนะ
แม่ก็ให้ฉันแต่งกับพี่โด่งสิจ๊ะ แม่จะได้ไม่ต้องอายคนอื่นเขา
ยิ่งแต่งกับไอ้โด่งอ่ะฉันยิ่งอายไปใหญ่
แล้วแม่ไม่อยากให้ลูกในท้องมีพ่อหรือไง
แล้วฉันจะทำไงกับแกดีเนี่ย นางลูกไม่รักดี เหนื่อยไหมลูก เออ
สวัสดีครับป้าพร <laughs> ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ วันเนี้ย ฉันเห็นว่าเป็นฤกษ์งามยามดีน่ะ ก็เลย กะว่าจะมาสู่ขอลูกสาวพี่พรให้กับเจ้าโด่งมันนะจ๊ะ
แต่งตัวแบบนี้นะ จะมาสู่ขอลูกสาวฉัน
แม่พูดอะไรเนี่ย
ไม่รู้แหละ
ไอ้สินสอดอะไรวันนี้ฉันไม่ได้มีมาหรอกจ้ะ แต่ว่าฉันเนี่ย กะว่าจะมามั่นลูกสาวพี่พรไว้ก่อน
ดูสภาพการแต่งตัวสิ แล้วจะเอาสินสอดที่ไหนอะมามั่นลูกสาวฉัน
ฉันน่ะมีแหวนเพชรหนึ่งกะรัต ไว้เป็นของมั่น แล้วที่ดินอีก100 ไร่ ที่ฉันซื้อไว้ที่ต่างจังหวัด
มีที่ดินตั้ง100 ไร่เลยเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะ ไอ้เจ้าโด่งเนี่ย มันเป็นน้องชายของเมียฉันเอง ฉันก็เลยให้มันไปดูแลที่ร้านรับซื้อของเก่าน่ะ แต่ว่าฉันเนี่ยก็ไม่ได้ไปบอกใครหรอก หลายๆคนน่ะก็เลยเข้าใจว่า มันเป็น ลูกน้องฉัน แต่ว่า พี่พรตกลงนะจ๊ะ
อุ๊ย ก็แต่งได้จ้ะลูก
แหมแม่กลับคำเลยนะ
นัดวันมาเลยนะลูกนะ
เยี่ยม